ที่จังหวัดยะลาค่ะ กกตยะลาก็มีการอบรมให้ความรู้กรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเพื่อประสิทธิภาพเครือข่ายประชาธิปไตยจังหวัดนำร่องค่ะ ที่โรงแรมปาร์ควิวอำเภอเมืองจังหวัดยะลาสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลามีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเพิ่มประสิทธิภาพแก่กรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยในโครงการพัฒนาความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อสร้างวิทยากรถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจตามหลักสูตรพลเมืองขับเคลื่อนภารกิจให้เป็นกลไกระดับพื้นที่ให้เกิดผลสัมฤทธิ์แล้วก็มีประสิทธิภาพซึ่งมีผู้เข้าร่วมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบคนค่ะสำหรับเนื้อหาวิชาการนะคะก็มีการอบรมเรื่องของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพลเมืองคุณภาพการมีส่วนร่วมทางการเมืองของพลเมืองการขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งและยังรวมไปถึงการเลือกสมาชิกวุฒิสภาด้วยค่ะ
โดยหลังจากที่อบรมนะครับคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยนะครับก็จะได้เข้าใจบทบาทภารกิจหน้าที่ของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและการปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งสามารถที่จะดำเนินการนะครับตามกระบวนการสร้างและถ่ายทอดความรู้ที่มีมาตรฐานและก็ได้รับการยอมรับให้แก่ประชาชนในพื้นที่ตลอดจนได้รับการส่งเสริมในส่วนของทางการเมืองนะครับการมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างต่อเนื่องเป็นศูนย์กลางการเรียนนะครับให้กับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็จะมีการดำเนินกิจกรรมเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับก็ถือว่าเป็น